โหมดการวินิจฉัยครับที่จะหาสาเหตุจากปัญหาของซอฟต์แวร์นะครับนะ ใช้งานยังไงไปดูกันเลยครับโหมดการวินิจฉัยนะครับของ iPhone นะครับนะฮะ Apple ปล่อยให้ ใช้ฟีเจอร์นี้นะครับสำหรับ iOS 18.1.1 นะครับก็นะฮะ จะมีทั้งหมดนะครับทั้งหมดนี่1 2 3 4 5 6 นะครับ 6 เมนูครับที่สามารถจะวินิจฉัยได้นะครับนะการเข้าสู่โหมดวินิจฉัยนะครับเราต้องทำการ ปิดเครื่องก่อนครับนะปิดเครื่องไปเลย นะฮะปึ๊บ นี่ให้มันเสร็จสมบูรณ์ครับใช้เวลาประมาณ 15-20 วินาทีครับรอจนเครื่อง เราปิดสนิทนะครับจากนั้นนะครับการเข้าโหมดวินิจฉัยครับเราต้องกดปุ่มนะครับวอลลุ่มนะฮะบนล่างขึ้นลงเนี่ยนะครับพร้อมกันนะครับจากนั้นเราก็ ทำการนะครับเสียบไฟชาร์จเข้าเครื่องครับ นะฮะนี่ฮะเดี๋ยวเราทำให้ดูครับกด ปุ่ม บนล่างพร้อมกันค้างไว้นะครับจนกว่าเครื่องจะติดนะครับกดไว้ กดปุ๊บนะครับแล้วเราก็เสียบไฟ ปุ๊บนะครับกดค้างไว้แบบนี้ครับรอจนกว่าเครื่องจะบูตเข้าโหมดวินิจฉัยนะครับ นะ ก็จะเข้ามาสู่โหมดนี้นะครับพอเราเข้ามาสู่โหมดนี้นะครับ โหมดวินิจฉัยครับก็สามารถจะเลือกภาษาได้ครับกดตรงลูกโลกตรงนี้นะฮะลูกโลกด้านล่างนะครับปึ๊บนะฮะครับมีภาษาไทยให้เลือกครับกดครับรอสักครู่ครับจากนั้นก็กดดำเนินการครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อยครับ นี่ครับก็จะมาสู่หน้านี้ครับเริ่มต้นการวินิจฉัยหรือการซ่อมแซมนะครับคำสั่งการวินิจฉัยนะฮะ กดแตะตรงนี้ได้เลยครับวันนี้จะลอง สัก2นะครับตัวนะครับเป็นพิกเซล จอแสดงผิดพลาดผิดปกตินะครับกับ Multi Touch นะครับนะ2ตัวนี้เดี๋ยวจะลองให้ดูครับว่าเป็นยังไงนะครับ เข้าไปเลยครับกดเข้าไปครับนี่ครับแล้วก็กดเริ่มการวินิจฉัยครับ 1-2 นาที มาหน้านี้ปุ๊บนะฮะ กดดำเนินการต่อครับ ฟึบนะครับ ก็จะมีสีแดงขึ้นมาแบบนี้ครับถ้าเครื่องของใครครับมีสีแดงหรือที่เป็นสีอื่น นะฮะก็ลองดูครับเราก็สามารถจะ นี่ครับแบบนี้นะครับ เลือกนะครับในส่วนนั้นนะครับหรือถ้ามันไม่ใช่ก็กดแตะหนึ่งทีครับ สามารถจะเอาออกได้ครับเครื่องนี้นะครับก็ยังไม่มีสิ่งผิดปกติครับสำหรับสีแดงนะครับใช้2นิ้วครับแตะแล้วลากครับไปสีอื่นครับ สีเขียวครับก็ดูหน้าจอเรานะครับว่ามีสีอื่นมาผิดปกติไหมครับไม่มีก็2นิ้วเหมือนเดิมครับ ลากไปครับสีน้ำเงิน ไม่มีครับ สีฟ้าไม่มีครับ นะ ลากไปนี่สีดำ ไม่มีครับปึ๊บสีเทา นะฮะไม่มีครับ นี่ผมกดผิดนะฮะกดแตะนะครับแล้วออกได้2นิ้วลากไปครับ นี่สีเทาเข้มครับที่จออาจจะสีเพี้ยนๆนิดนึงครับแต่ว่าก็เป็นสีเทาๆนะครับเทาอ่อน นี่เทาอ่อนอีกครับแต่ว่าในจออาจจะเป็นสีน้ำเงินนิดนึงนะฮะก็ white balance มันผิดพลาดนิดนึงนะครับก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับก็จะเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็กด เสร็จสิ้น นะครับ เท่านี้ครับการทดสอบนะครับ หน้าจอของเราครับพิกเซลจอแสดงผลผิดปกตินะครับก็ ประมาณนี้ครับนะ นี่ครับเรียบร้อยครับถูกต้องเสร็จสิ้นปึ๊บนะฮะ ต่อไปครับในส่วนของ Multi Touch นะครับ กดไปเลย เริ่มวินิจฉัยปึ๊บ นะ ก็เหมือนเดิมครับรอสักครู่ครับให้เครื่องประมวลผลหน่อยหนึ่งนะครับ พอมาตรงนี้นะครับเราก็กดนะฮะ ดำเนินการต่อครับ จากนั้นนะครับเราใช้นิ้วครับแตะหน้าจอครับ นี่เลือกเลยครับว่า Multi Touch ของเรา ใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับก็ลากไปครับ เรียบร้อยครับเครื่องนี้ก็เป็น12 Pro Max นะครับ รอสักครู่เหมือนเดิมครับ เรียบร้อยครับไม่มีอะไร ผิดพลาดครับนะเราก็กดเสร็จสิ้นปุ๊บได้เลยนะครับ แล้วก็กดย้อนกลับมานะฮะนี่ครับ ถ้าจอจากหมุนนี้ก็กดนี่ครับสิ้นสุดการวินิจฉัยครับ ปึ๊บ สิ้นสุด เป็นไงบ้างครับเครื่องของคุณมีปัญหาอะไรไหมครับมีปัญหาอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ